เทศบาลตำบลศีขรภูมิ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ดีพร้อมการศึกษา พัฒนาคุณภาพชีวิต เชิดชูวัฒนธรรมล้ำค่า ส่งเสริมพัฒนาการท่องเที่ยว เทศบาลตำบลศีขรภูมิ เป็นเทศบาลขนาดกลาง มีขนาดพื้นที่ สี่ ตารางกิโลเมตร ครอบคลุม ห้า หมู่บ้าน แปด ชุมชน มีสถานศึกษาตั้งอยู่จำนวน ห้า แห่ง การคมนาคมภายในเทศบาล ถนนและซอยในเขตเทศบาลส่วนใหญ่ มีลักษณะเป็นลาดยางและคอนกรีตเสริมเหล็ก การคมนาคมจึงมีความสะดวกสบาย สามารถเดินทางโดยรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และรถจักรยาน ประชาชนส่วนใหญ่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประกอบอาชีพค้าขาย มีตลาดสดเทศบาลจำนวนหนึ่งแห่ง ตลาดนัดสองแห่ง ตลาดไนท์หนึ่งแห่ง มีอาคารพาณิชย์ ประกอบกิจการค้าจำนวน สี่ร้อยยี่สิบสอง ราย โรงรับจำนำ สอง แห่ง สถาบันทางการเงินตั้งอยู่ ห้า แห่ง มีโรงพยาบาลชุมชน หนึ่ง แห่ง ตัวชี้วัดที่หนึ่ง กำหนดทิศทางการใช้ประโยชน์ที่ดินตามบริบทของเมือง สำนักงานโยธาธิการและการตั้งเมืองจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับเทศบาลตำบลศีขรภูมิได้มีการดำเนินการจัดทำโครงการผังเมืองรวมชุมชนศีขรภูมิตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปัจจุบันทำให้ชุมชนมีความสวยงามเจริญเติบโตอย่างมีระเบียบโดยมีการวางผังโครงการคมนาคมและขนส่งให้สัมพันธ์กับการใช้ประโยชน์ที่ดินในอนาคตแต่คงไว้ซึ่งเอกลักษณ์อันดีงามของชุมชนเน้นให้ประชาชนมีความปลอดภัยในการอยู่อาศัยลดปัญหาข้อร้องเรียนเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ของที่ดินที่ทับซ้อนกันทั้งนี้จากการดำเนินงานโครงการได้มีการจัดประโยชน์ที่ดินเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและเสริมสร้างสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นโดยการประสานประโยชน์ระหว่างประโยชน์สาธารณะและประโยชน์ของเอกชนร่วมกันตัวชี้วัดที่สอง การพัฒนาเมืองและชุมชนให้เป็นไปตามผังเมืองรวม เทศบาลตำบลศีขรภูมิได้นำกฎกระทรวงการควบคุมการก่อสร้างตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ประกอบกับการดำเนินการควบคุมอาคารตามการใช้ประโยชน์ที่ดินตามผังเมืองรวมจังหวัดสุรินทร์มาบังคับใช้ในพื้นที่ภายในเทศบาลเพื่อให้เป็นมาตรการควบคุมประโยชน์ในที่ดินให้เป็นไปตามผังเมืองที่กำหนดทำให้การรุกล้ำพื้นที่สาธารณะจากเดิมที่เคยเกิดขึ้นมีการดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องและการให้ความรู้กับประชาชนเกี่ยวกับระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องประชาชนจึงให้การยอมรับและเข้าใจในข้อกฎหมายโดยพร้อมที่จะปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเต็มใจการที่ประชาชนเข้าใจระเบียบกฎหมายและพร้อมที่จะปฏิบัติตามจึงทำให้การอยู่ร่วมกันของคนในชุมชนเป็นไปด้วยความสงบสุขไม่มีเหตุขัดแย้งเกิดขึ้นในชุมชน ตัวชี้วัดที่ สาม การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้ครอบคลุมและเหมาะสมกับผู้ใช้ประโยชน์ เทศบาลตำบลศีขรภูมิมีการวางแผนพัฒนาโครงสร้างขึ้น เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิตของประชาชนในเขตเทศบาล การดำเนินการก่อสร้าง ดำเนินการบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดีอยู่เสมอ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้ครอบคลุมสำหรับประชาชนทุกกลุ่มและยกระดับคุณภาพของโครงสร้างทางกายภาพพื้นฐาน เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุ โดยยึดหลักการออกแบบเพื่อทุกคน และหลักการออกแบบบริการ Service Design ใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างเหมาะสม กลุ่มผู้สูงอายุและผู้พิการได้รับความอำนวยความสะดวกในการติดต่อราชการและสถานที่เอกชนทุกแห่งที่ให้บริการงานสาธารณะทั่วถึงครอบคลุม ประชาชนมีความสะดวกในการสัญจรตัวชี้วัดที่ สี่ การยกระดับคุณภาพชีวิตสำหรับผู้มีรายได้น้อยและผู้ด้อยโอกาส กิจกรรมมอบเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุ ผู้มีรายได้น้อยและผู้ด้อยโอกาส โดยมีผู้สูงอายุและผู้พิการทุกประเภทที่ขึ้นทะเบียน ขอรับเงินสงเคราะห์เบี้ยยังชีพจำนวน เก้าร้อยหกสิบเอ็ด คน คิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับการช่วยเหลือ การจัดตั้งธนาคารกายอุปกรณ์เทศบาลตำบลศีขรภูมิได้ร่วมกับชมรมผู้สูงอายุและศูนย์วัสดุรีไซเคิลชุมชนหมู่หนึ่งได้มีการจัดทำผ้าป่าขยะรวบรวมเงินบริจาคเพื่อจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์และอุปกรณ์ประเภทรถเข็นรถโยกไม้เท้าและเตียงลมเพื่อช่วยชีวิตและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการผู้สูงอายุผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลันและผู้มีภาวะพึ่งพิงให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีสามารถใช้บริการได้อย่างเท่าเทียมและทั่วถึงเกิดความตระหนักในคุณค่าของตนเองและเสริมสร้างพลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป กิจกรรมมอบถุงยังชีพให้แก่ประชาชนรายได้น้อยและที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องทำให้หลายครอบครัวมีรายได้ลดลงและส่งผลกระทบกับคุณภาพชีวิตของประชาชนจึงได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลและกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อให้ความช่วยเหลือได้อย่างทั่วถึงโดยนำถุงยังชีพที่บรรจุเครื่องอุปโภคบริโภคอาทิข้าวสารอาหารสำเร็จรูปเครื่องปรุงรสหน้ากากอนามัยไปมอบให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตในครั้งนี้ ตัวชี้วัดที่ ห้า หลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันได้น้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ เก้า ในเรื่องสมุนไพรไทยที่พระองค์ท่านทรงเห็นว่าควรจะได้มีการส่งเสริมใช้และพัฒนาสมุนไพรเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนให้เป็นไปอย่างแพร่หลายโดยดำเนินการโครงการนี้มาตั้งแต่ปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีชุมชนที่ร่วมดำเนินการกิจกรรมจำนวน ห้า ชุมชน จากชุมชนทั้งหมด แปด ชุมชน ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เรื่องพืชสมุนไพรในการใช้สมุนไพรในการรักษาโรคเบื้องต้น การผลิตลูกประคบเพื่อสร้างรายได้ การผลิตที่ดับกลิ่นจากสมุนไพรไทย มีการสนับสนุนผู้เข้าร่วมกิจกรรมโดยมอบต้นกระชายขาวและฟ้าทลายโจรให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมคนละหนึ่งต้น จัดให้มีสวนสมุนไพรในชุมชนเพื่อให้ประชาชนทั่วไปมาใช้ประโยชน์ได้ มีสวนสมุนไพรสามแห่งได้แก่สวนสมุนไพรหมู่สองสวนสมุนไพรเพื่อชุมชน ชุมชนตลาดเหนือและชุมชนระแงงใต้ และสวนพืชผักสวนครัวในศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยแบบผสมผสานเทศบาลและได้มีการส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพรให้ทุกบ้านปลูกอย่างน้อยสามชนิดคือ หนึ่ง ฟ้าทลายโจร สอง กระชายขาว สาม ว่านหางจระเข้ ตัวชี้วัดที่ หก การจัดการภัยพิบัติและสาธารณภัย เทศบาลตำบลศีขรภูมิได้มีการดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และฝึกซ้อมตามแผนปฏิบัติ ซึ่งเป็นแนวทางปฏิบัติในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ในพื้นที่ที่รับผิดชอบและพื้นที่ข้างเคียง ตั้งแต่ก่อนเกิดภัย ระหว่างเกิดภัยและหลังเกิดภัย มีการประเมินความเสี่ยงจากสาธารณภัยแล้ว จะทำให้ทราบถึงพื้นที่เสี่ยงภัย และปัจจัยที่ทำให้เกิดความเสี่ยงจากสาธารณภัย มีกิจกรรมลอกคลองและท่อระบายน้ำป้องกันน้ำท่วม มีการประเมินความเสี่ยง พื้นที่เสี่ยงระดับความเสี่ยง และปัจจัยที่จะทำให้เกิดความเสี่ยงจากสาธารณภัย การแจ้งเตือนภัย มีการฝึกซ้อมเตรียมรับสถานการณ์ฉุกเฉิน เทศบาลตำบลศีขรภูมิ ได้จัดให้มีอาคารงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพื่อให้เจ้าหน้าที่ใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติงาน และใช้เป็นที่เก็บอุปกรณ์ เครื่องมือที่ใช้ในการปฏิบัติการ และมีการจัดระบบการสื่อสาร การแจ้งเหตุทางวิทยุสื่อสาร งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลศีขรภูมิ จัดชุดเฝ้าระวัง และติดตามสถานการณ์ พร้อมทั้งรายงานผลการปฏิบัติงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นับตั้งแต่ได้รับแจ้งการเตือนภัย เพื่อเป็นการยืนยันการสื่อสารสองทาง two-way communication ตัวชี้วัดที่ เจ็ด การป้องกันและดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีการจัดทำแผนและโครงการถนนปลอดภัย รณรงค์วินัยจราจรลดอุบัติเหตุ มีการรณรงค์ติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์เพื่อลดอุบัติเหตุให้แก่ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงสภาวะปกติ และช่วงที่มีวันหยุดราชการติดต่อกันหลายวัน เช่นเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ เทศกาลวันสงกรานต์เป็นต้น มีการให้การสนับสนุนการดำเนินการส่งเสริมให้ความรู้แก่พนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ในเรื่องการให้ความรู้การเอาตัวรอดจากการจมน้ำและการปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีการจัดเก็บข้อมูลและหลักฐานของกล้องวงจรปิด กิจกรรมการติดตั้งระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ซี ซี ที วี กิจกรรมออกสำรวจเพื่อหาสถานที่ติดตั้ง กิจกรรมประชาสัมพันธ์เผยแพร่เกี่ยวกับสถานที่ติดตั้งกล้องวงจรปิด โครงการจัดทำเส้นชะลอความเร็ว โครงการจัดตั้งกระจกโค้งเพื่อลดปัญหาอุบัติเหตุทางการจราจร เทศบาลตำบลศีขรภูมิได้พัฒนามุ่งสู่ความเป็นเมืองน่าอยู่ มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้มีความสมดุลควบคู่ไปกับการดำรงรักษาบูรณะสถานที่ที่มีประโยชน์และมีคุณค่าทางวัฒนธรรม และการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในเมืองอย่างยั่งยืน